สวัสดีครับ อยู่กับผมช่อง Beblank gaming นะครับผม ก็ผมไม่ได้ทำคลิปกับช่องนี้มานานนะ วันนี้เราก็จะมาทำคอนเทนต์เล็กๆน้อยๆเนี่ยด้วยคอนเทนต์งบ 99 คูปองนะฮะ ก็นี่เลยฮะ ผมว่าทุกคนน่าจะแอบไปเห็นบ้างนะฮะ กล่อง skin สุดฮิตนะฮะ ซึ่งผมบอกเลยว่าตั้ง 99 คูปองในการคว้ามันมานะ <laughs> จะเรียกว่าคว้ามันมาหรือว่าลมมันคว้าไปก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่งโอกาสนี่ก็ 0.34% นะผมซึ่งบอกตามตรงว่ามันคือ 0% น่ะ ถ้ามันปัดลงนะ <laughs> มี skin สวยๆเขาบ้างนะฮะ ก็เลยแบบ ผมก็เลยเตรียม 99 คูปองมา ช่องอื่นเขาอาจจะมีงบประมาณ 5-6,000 คูปอง แต่ช่องนี้ไม่ใช่ฮะ มีแค่99 คูปองเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันทีละ10 กล่องกันเลยนะ ให้ผู้ชมดูนะว่า ผมจะสุ่มได้อะไรนะ ก็เดี๋ยวครั้งแรกผมเปิดจาก10 กล่องกันเลยนะ ผมว่าผมน่าจะเปิดทีละ10นะ เพราะว่าถือว่าเปิด99รวดเดียวมันเร้าใจหน่อยฮะ ผมว่าเหมือนคลิปคนมีตังค์ 5,000 คูปองอย่างเงี้ยเปิดกัน ซึ่งผมมี 99 นะ ก็จะเปิดทีละ10แล้วกันนะ เอาเป็นว่าเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ ก็ไปกันเลย ไป ตื่นเต้น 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 โอ้โห ตื่นเต้น โอ้โห ได้100เพชร ผมไม่ได้อยากได้เพชร ผมอยากได้ skin เอาใหม่ เอาใหม่ฮะ โอ้โห ถ้าผมได้นี่ถือว่าผมถูกหวยเดือนนี้นะเนี่ย ผมรู้สึกได้ ทุกคนมีกลิ่นไหมฮะ ใครคอมเมนต์อะไรไหมโอ้โห รอบนี้ขอเป็น 19 แล้วกันนะฮะ ผมมี 99 คูปองนี้รอบนี้ 19 ไปเลย ไป มาดูกันนะฮะ ว่าเปอร์เซ็นต์ออกมันจะเยอะขนาดไหน มาเหอะเฮ้ย
Do you fear the blizzard?
ได้ว่ะคนดู เฮ้ย เอาจริง เอาจริงคนดู ได้เฉย บ้าไปแล้ว เฮ้ย คนดูไม่ได้ว่ะ โคตรคุ้มอ่ะ คนดู ผมว่าโคตรคุ้มอ่ะ โอ้โห ปิดคลิปได้เลยไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวไหนๆก็มากล่องนี้ละ 1 คูปองผมว่าดวงอาจจะหมดแล้ว เดี๋ยวผมมาลองกลุ่มนี้ดีกว่า ถ้ากล่องนี้ผมได้เดี๋ยวมาอีกนะ ผมบอกเลยว่าคุณเตรียมเห็นคอนเทนต์ผม ผมวิ่งรอบมออ่ะ เอาจริง ผมจะวิ่งรอบมอเลย แม่งผมไม่ได้หรอก ยากนะครับ อ่ะ ทีละ6ครั้งนะครับ ผมรู้สึกว่าทีละ2มันน้อยไป มา อย่าได้นะเฮ้ย เฮ้ย ใจเสียวแม่งกลัวแม่งออกจริง แม่งเสือกดวงดีด้วยวันนี้ <laughs> คนดูอาจจะหมั่นไส้ผมนิดนึงนะวันนี้ แต่ผมภูมิใจฮะ ผมเสียได้ เพราะผมได้แล้วนะ มาอีก6กล่องครับ กล่องสำหรับวันนี้ผมลองกล่อง1คูปองนิดเดียวเอง แล้วก็กล่อง5คูปองนะฮะ ก็เป็นว่ารีวิว2กล่องเลยแล้วกันครับ ให้คนดูดูนะฮะ ไอ้กล่อง1คูปองนี่ผมว่ามันโชคนะ แต่ คนที่มีงบ200คูปองแบบผมควรเปิดทีละ10ถึง20นะ ผมว่ามันจะกระจายดวงได้ดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้เปิดทีเดียว มันเหมือนลุ้นเกินอ่ะ สำหรับผมนะครับ มา โอ้ย โล่งอก <laughs> ไอ้โล่งไอ้เสียใจอะมันเลยจุดเขาเสียใจมาแล้วนะ เพราะว่า ผมได้แล้ว <laughs> คนดู ผมรู้สึกว่าคลิปนี้ผมค่อนข้างประทับใจกับกล่อง1คูปองมากเลยนะเอาเป็นว่าถ้าคนดูอยากเล่นขำๆมีสัก99คูปองไปเปิดไปก็ไม่น่าจะเสียหายนะถ้าคุณรู้สึกว่าตังค์มันไม่ถึงจริงๆอ่ะไม่ถึงแบบ200-300คูปองแบบเนี้ยผมว่ามันก็การลองทีนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะครับเอาเป็นคอนเทนต์นะคนดูอย่าคาดหวังว่ามันจะได้นะเพราะผมก็พูดตรงๆว่ามันเป็นดวงไอ้มันเป็นคอนเทนต์นะคนดู <laughs> มันง่ายๆมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้อ่ะ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมได้ได้ไงเหมือนกันนะ <laughs> ซึ่งอันนี้เป็นไอดีลองให้ผมเป็นไอดีหลักนี่ผมมีแล้วนะครับผมเลยไม่เปิดไอดีหลักเพื่อจะได้แบบไม่เปิดได้ skin ซ้ำกลายเป็นเพชรนะครับผมก็เลยเลี่ยงด้วยการให้เปิดในไอดีที่มันไม่มี skin นี้นะครับก็ไงก็ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับก็ขอให้สนุกกับคลิปนี้ครับผม ยังไงก็คอมเมนต์หรือว่ากดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยฮะยังไงก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ